เป็นปกติเลยค่ะ เพราะว่าอย่างปีฟ้านี่ก็ตีกันสะบัดเหมือนกันตีบางทีก็ตีกันในด้อมหรือว่าแฟนแฟนตีกันเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติแต่ว่า จริงๆ ถ้าเราสามารถ manage ในการควบคุมแฟนคลับได้ มันก็เป็นการโชว์ศักยภาพอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าเราสามารถ control ได้ บางครั้งก็ต้องเลือกที่จะหัก เลือกที่จะยอมตัดคนคนนี้ออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะตัวฟ้าเองนี่ก็คืออยู่กับแฟนคลับมาสามปี มีว่ามีการเตือนมีการว่ากันตัดออกไปก็เยอะจำใจที่จะต้องต้องต้องตัดออกถ้าหากว่ามันเป็นเนื้อร้ายอย่างเงี้ย
ต้องเลือกต้องเลือกเนื้อ ต้องเลือกเนื้อเอาเนื้อดีไว้
ใช่ในในในความเด็ดขาดของเราก็ต้องมีด้วยเช่นเดียวกันในการที่จะอยู่ร่วมกันเพราะสุดท้ายเชื่อว่าถ้าแฟนคลับคนไหนที่เขารักเราจริงๆด้อมไหนที่เขารักเขาจะรู้ว่าอันไหนที่ทำแล้วนางงามเดือดร้อนเขาก็จะไม่ทำ
ต้องสนับสนุนเราไม่ใช่ทำร้ายเรา
ใช่เพราะสุดท้ายแล้วการประกวดมันมันก็คือการประกวดอะสนับสนุนหรือว่า support เท่าที่ตัวเองไหวแล้วก็อย่าไปคิดว่าการมาเป็นแฟนคลับการ support แล้วมันมีบุญคุณหรือมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายมันมาจากความสมัครใจความเสน่หาของทุกๆคนอยู่แล้ว